แหวนก็มีโซ่พร้อมอย่างดีแท้
หลาย
พอดี ไม่เยอะมากไม่น้อยเยอะอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องซีบีครับ
เย็บด้านหลังนะลูกเย็บด้านหลัง
มาชุดใหม่
เออให้มันเข่าสินะ แต่ว่าไม่เอาศอกมากนะเอาเดินได้
เอาเดินได้ เดินแบบไหน แบบนี้
เดินแบบจอมๆอ่ะ จอมๆเดิน ครั้งแรกครับ เพิ่นใส่สุดผ้าไหม
ตัวอุ้งอิงมาจังได้
อ่า ตัวอันไหนล่ะ
ไปเที่ยวทุกวัน
อ่า
ในยาม ลูกว่าจังไหนสิ
แม่นว่ะ
ในยาม
เฮ้ยเธอมาทำอะไร
อกหัก
เพลงอะไรแม่เพลงใหม่ด้วยครับ
พ่อบอกคน
เดี๋ยวมีเพลงใหม่
อ่า
เออ
เอาพอนนบางนาแม่นบ่
เออ
หรือเอาพ่อมดเนี่ย หรือเอาพ่อมดบางใจ ถ้าบ่รู้ตนลูกเด้อกะยาน กะยานแม่นุชนะเด้อพ่อ ไปแล้ว
มาได้แล้ว ฝากพี่น้องครับซิงเกิลใหม่กับอุ๋งอิ๋งและกับพี่จินตลาพูนลาภนะครับ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาสามโมงเช้านะครับ พี่น้อง สร้างผสมน้องฮักนะครับ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ เอาว่าไปครับ
ครับต่อไปวันที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นอ่า cover ของน้องโซเฟีย
ครับผม
ตัวแฟนมาจังไหน
ครับผมครับขอบคุณครับ
นะครับ ฝากพี่น้อง
ฝากฝากซิงเกิลมาในเด้อภาชนะใดใจดำ
ฮะ
ไปใส่เสียงวันที่หนึ่งครับ
เป็นหยังก็
ภาชนะใดใจดำครับ
มีฉากต้นไม้ต้นหยังพอได้เล่นบ่พอ
โอ้ยอันคือสิบ่ถึงเสียนนท์หรอกครับเพราะว่าบ่มีเงินจ้างหรอกครับเอาแต่ซุ่มงูๆปลาๆไปเล่นครับพ่อเอก
เอาไปเย็บ
<laughs>
แม่หน่อยจังซี่ล่ะครับ
โอ้มันงูปลาบางไหนเนี่ย
อุ๋งอิ๋งจังซี่ล่ะครับ
โอ้
เสือเล่า
ถ่าย เอ็ม วี วันที่ห้าครับผมไปเด้อ
ครับผมครับ
ที่ภาชนะใดครับ
ได้มือปล่อยไป
ยังครับผมต้องลองกับบอสอีกเทื่อหนึ่งครับ
เออโชว์มันจะโชว์ข้างหน้าใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ โชว์นิ้วเอานิ้วอย่างนี้เอาออกเออประมาณนั้น
วันนี้ก็สวยเนี่ย
เออ
เออ อายุตรงนี้พอดีเลยไฟมันสมมุติ
เดี๋ยวให้เขาเอานั่นออกก่อน พี่คะลบภาพก็เอี่ยวให้ด้วยได้ไหม
สองตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เออ เออ เออ
อีกลงลงไปอีก
รับอิสระ
ขยับลงไปอีก ขยับลง ขยับลงไปอีกลูก อ่ะยืนแบบนี้ ยืน ขาด้านซ้าย เอาขาขวาขาขวา ไม่ชิดชิด ชิดไปข้างหน้าแล้วก็ยกเข่าขึ้นอย่างนี้เออ ใช่ หนูก็เยอะมาอีก บางหัวบอลโจพอดี
ถ้ามัน
เออโอกาส
บ่ค่อยเป็นใจ
เยอะไปอุ๋งอิงเยอะมาก นี่ให้ให้บางหัวรับพอดี เออได้ไหม
ต่อได้ไหม
เออมาอีกขยับมาอีกโอเคตรงนี้ โอเคลูก เออทำได้ไง จือปากนิดนึง
พี่น้องยิ้ม
จือปากนิดนึงกระดกนิ้วขึ้นมาตรงกลางเชยคาง จือปากปล่อยปากอีก นิ้วอะไรด้านนี้ลงด้วย เออ จือปาก เชิดหน้าขึ้น จะเอานิ้วเชยคางเลย ก้มหน้านิดนึงลูก มองมา เอาเอาเลยลูก เออเออเออ
ต้องหยิบ
มาเลยลูก เอายิ้ม
พ่อกายใจอย่าว่าหนาหัวนี่เหรอ
อา
ยิ้มเป็นฟันเลยเด้อเอาครับ เอามือนี้ขึ้นมา ใช่มือนี้อยู่ กำมาอีกนิดนึงข้างล่าง เยอะขึ้นไปเยอะไปเออประมาณนี้
<chuckles>
ยิ้มเลยนะคะอันนี้
โอ้ยกว่าจะได้ดูว่าขอให้
ยิ้มเปิดตาสวยๆยิ้มเลยค่ะ ยิ้มเลยลูก
ต้องเราเด็กน้อยนะมันบ่มีขายดอกใหญ่
มองไปนู่น มองไปนู่น เดี๋ยวจะมองกระจกมานี่
พ่อกใช้หัวไอ้หลานเนี่ย
เออ
บังกระจกใช่ไหม
เออยิ้มเลย ยิ้มไปเมื่อกี้ โอเคหันหน้าตรงหน่อยครับเอาหน้าตรงหันหน้ามา ธรรมดาก็ได้ ก่อนเดินธรรมดาก็ได้ก่อนเดินธรรมดา ยิ้มเลยนะคะ มาทางนี้ ยิ้มเลยลูกก้มหน้าลงนิดนึง ยิ้มเลยค่ะ
เฮ็ด เฮ็ด
อุ้ยสีมันขืนแห้งมาด้วย
ฝากพี่น้องนำครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เดี๋ยวแต่งรูป
ปล่อยเพลง
เออนี่
ที่น้องอุ๋งอิ๋ง featuring กับ จินตหรา พูนลาภนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาเก้าโมงเช้าครับ ไปอีหล่าสิไปไหว้พระก่อน ข้าง
ปานปานเราต้องขึ้นไปเวทีด้วย
ไปแล้วครับ อีหล่าไปแล้วครับ ย่างยากกันจักหน่อยครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นเดินทงหน้านะ มันเหยียบลงแล้วมันหลุบ ดินมันอ่อน มันหยวบหยวบ ไปแล้วครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทางช่องซีบีน้ำนะครับ อีกนิดนึงก็ถึงแสนแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับช่องซีบีน้ำเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ